สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam ค่ะก็เจอกันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่คลิปที่แล้วออกไปนะคะ ก็ตอนนี้ก็กระแสคงจะเบาบางลง ก็เลยต้องออกมาอัดคลิปนะคะ แนะนำว่าตัวเองเป็นใคร ดิฉันชื่อมะขามค่ะ ปัจจุบันนี้อยู่ที่ประเทศเดนมาร์กนะคะ ไม่ได้อยู่ที่เมืองไทยนะคะ อยู่ที่เดนมาร์กค่ะ ก็เคยอยู่มาหลายประเทศค่ะ เพราะว่าต้องย้ายตามสามีไปนะคะ อยู่ที่เยอรมันหลายประเทศที่เอเชียนี่ก็เยอะมีอยู่ สองทวีปนะคะที่ยังไม่เคยไปเลยก็คืออเมริกากับออสเตรเลียค่ะ นอกนั้นไปมาหมดแล้วค่ะ เพราะย้ายตามสามีนะคะ โอเคนะคะ เคลียร์ข้อสงสัยนะคะ ว่าทำไมดิฉันถึงมีเพื่อนเยอะคุยเวอร์หรือเปล่าไม่เยอะค่ะแล้วก็ เป็น อะไรนะคะสมาชิกสมาพันธ์สตรีไทยในยุโรป สมาชิกสมาพันธ์ครูภาษาไทยและวัฒนธรรมไทยในยุโรป นี่คือเหตุผลว่าทำไมดิฉันถึงต้องรู้จักคนเยอะ รู้จักเพื่อนเยอะ เพราะว่าสมาพันธ์นี้เราจะประชุมกันทุกปี และแต่ละปีเนี่ยเราจะสลับประเทศ ไปประชุมนะคะ ซึ่งปีนี้เดนมาร์กเป็นเจ้าภาพในการจัดการประชุม เคลียร์แล้วนะคะ ข้อสงสัย แล้วก็ถามว่าดิฉันอิจฉาน้องเขาไหม ก็จะตอบว่าจะอิจฉาเพื่อ ความดีมีให้ทำอีกตั้งเยอะแยะ เอายาไปแจกเขาเอายาไปแจกคนจน ไปมอบทุนการศึกษาให้เด็กนักเรียน ไอ้ที่ยกตัวอย่างมาเนี่ยคือดิฉันทำแล้ว โดยที่ดิฉันทำคิดเองทำเองอะไรก็แล้วแต่ที่คิดดีทำดีทำไปเถอะค่ะ หลายคนก็บอกว่าน้องเขาออกมาขอโทษแล้วนะนู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่น ก็จะบอกว่าคุณน้องขาคุณน้องเป็นอัลไซเมอร์หรือเปล่าคะกว่าน้องจะออกมาขอโทษได้อะน้องต้องรอให้เขาด่าถึงครึ่งประเทศค่อนประเทศแล้วเหรอคะน้องถึงออกมาพูดเอาน้องถึงออกมาขอโทษ ครั้งแรกก่อนที่พี่จะอัดคลิป น้องโพสต์ที่ Facebook ว่าทำไมอ่ะเมาอ่ะมีอะไรปะจบปะช่างแม่มันดิ นี่ต่างหากล่ะคะเป็น สิ่งจุดประกายทำให้พี่จะต้อง ขึ้นมาพูด เพื่อที่หวังว่าน้องคงจะลดความมั่นหน้าลงไปบ้าง จะสังเกตนะคะคำว่ามั่นหน้าเมื่อกี้นี้คิ้วมันจะกระโดกขึ้นอย่างนี้ครับเพราะว่าเราต้อง ถลนตามพูดอย่างนี้นะคะ ต้องขอโทษด้วยถ้าคิ้วดิฉันเหมือน สะพานแขวน เหมือนสะพานลอย เหมือนถนนพระราม8โอ้ยตายแล้วคิ้วมาแย่งซีน อะไรประมาณนี้ ต้องขอโทษด้วยนะคะ กับอีกหนึ่ง คำติชม อีกระเทยแก่ ดิฉันก็เข้าใจค่ะชราทิธัมโมมหิชราทิงอนัตติตา เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ ถ้าคุณคิดว่าคุณที่คอมเมนต์นะคะ คิดว่าตัวคุณเองจะไม่แก่เลย ดิฉันก็น้อมรับคำติชมนี้ค่ะ แล้วก็จะบอกว่า พี่มะขามพี่มะขามทำงานอะไรตอนนี้ดิฉันอยู่เมืองนอกไม่ได้ทำงานอะไรเลยค่ะเป็นอาชีพนะคะก็จะมีไปเข้าร้านไปดูร้านไทยบ้างช่วยเขาขายข้าวขายของอาหารไทยไม่ใช่ร้านอาหารนะครับเป็นร้านขายของไทย แต่ที่เมืองไทยมีกิจการค่ะก็เข้าไปดูได้นะคะเชอร์ดาไฮโซไซตี้นี่คือร้านของดิฉันนะคะก็เข้าไปก็จะมีเครื่องสำอางสกินวันนะคะที่ดิฉันใช้อยู่หลายคนถามเข้ามาจะขอตอบเป็นการส่วนตัวไม่ขอตอบทางนี้นะคะเพราะเดี๋ยวจะหาว่าใช้กระแสมาโปรโมทสินค้าตัวเองแต่ของเขาดีจริงๆค่ะชื่อสกินวันนะคะ ก็ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะจริงๆแล้วอ่ะอยากจะมาอัดคลิปบอกไว้ตั้งนานแล้วว่าดิฉันเป็นใครเพราะหลายคนอาจจะไม่รู้จักนะคะก็ตอนนี้บอกแล้วว่าดิฉันเป็นใครไม่ได้มีเจตนาจะอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วมีคนถามมาว่า ทำไมจะต้องอ้างเมืองนอกนู่นนี่นั่น กระเทยหรือสาวประเภทสองเขาจะรู้ดีเกี่ยวกับเมืองนอกถ้าคุณมาเมืองนอกถ้าคุณไม่ได้รับการสนับสนุนจากกระเทยรุ่นพี่ที่เมืองนอก คุณก็ลำบากอะค่ะอยู่เมืองนอกนะคะเพราะฉะนั้นก็อยากจะแก้ตรงนี้ไปแล้วบอกว่า มีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า โถทำเป็นอ้างว่ามีเพื่อนอยู่เมืองนอกนู่นนี่นั่นทำไมถึงพูดภาษาไทยทำไมถึงจะต้องอันนี้นู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่นว่าภาษาไทยคุณคะกำลังจะตอบคำถามนะคะเพราะว่าดิฉันเป็นคนไทย เพราะว่าเรื่องเกิดในประเทศไทยเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นกับคนไทยด้วยกันเองดิฉันไม่มีความจำเป็นจะต้องพูดภาษาอังกฤษภาษาเยอรมันภาษาเดนมาร์กหรือภาษาอะไรก็แล้วแต่ดิฉันพูดได้ 3-4 ภาษาสามารถเดินทางไปรอบโลกได้โดยที่ไม่ติดขัดเรื่องภาษาเลยค่ะโอเคนะคะตอบแล้วนะคะสำหรับคำถามแต่สำหรับทุกท่านที่เม้นมาก็มี เฉพาะหน้าเพจเดียวก็ประมาณ 6-7 พันเม้นก็จะมีอยู่สักประมาณ 8-10 คนนะคะที่ติมานะคะก็จะมีผู้ชายติมาก็จะบอกว่าผู้ชายคะดิฉันเข้าใจค่ะว่านั่นมันเป็นความสุขทางตาทางสุขภาพจิตของคุณแต่ถ้าคุณจะหื่นก็ไม่ว่าก็ขอให้ไปหื่นในที่ลับๆนิดนึงก็ไม่ว่าแล้วก็จะมีทั้งผู้หญิงและสาวประเภท2ติเข้ามาว่าดิฉันนู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่นดิฉันก็เข้าใจอาจจะเป็นพวกเพื่อนๆน้องเขาก็ได้แต่ถ้าเป็นเพื่อนของน้องเขาก็จะบอกนะคะว่าน้องคะ น้องคบเพื่อนคนนี้ไม่ได้แล้วนะคะถ้าเป็นเพื่อนของน้องจริง ต้องออกมาห้ามปรามน้องเหมือนที่คุณพรีมอเมริกาเขาอัดคลิปมาบอกว่าถ้าเป็นเพื่อนจะต้องห้ามปรามกันได้แต่นี่ไม่ให้ปรามใช่ไหมเพื่อนคนนี้คบไม่ได้ค่ะ ก็ หวังว่ามีอะไรก็ติชมกันเข้ามานะคะและขอบคุณทุกการคอมเมนต์ขอบคุณทุกการกดไลค์ถึงแม้ว่าวันแรกที่กระแสออกไปดิฉันไม่ได้นอนเลยอยู่ที่เดนมาร์ก ตลอดนะคะดิฉันไม่ได้นอนเลยก็ ต้องขอให้อะไรนะต้องขอโทษด้วยค่ะเพราะว่าคนหายก็ยืนอยู่ข้างหลังเขาไม่กล้าเอากล้องอะไรนะอ๋อโอเคโอเคโอเค ครั้งที่สองค่ะมีคนถามครั้งแรกเขาถามผ่านเฟซมาครั้งนี้เขาก็ถามอีกอาจจะแต่ดูแล้วคนละคนพี่มะขามใส่นาฬิกาอะไรคะ นี่ค่ะ เห็นไหม เนี่ยค่ะ ก็ ให้ดูผิด อวดนิดนึงอวดนิดนึงก็โรเล็กธรรมดาธรรมดาค่ะฝังเพชรเบาๆก็ไม่ได้จะแพงอะไรมากมายนะคะก็เนี่ยค่ะก็ ขอบคุณมากๆนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็ขอให้สาวประเภท2ทุกประเทศที่อยู่ในยุโรปหรืออยู่ต่างประเทศที่ไม่รู้จักดิฉันหรือรู้จักดิฉันมีความสุขหลับสบายหาเงินหาทองกลับบ้านเราเพราะดิฉันทราบและเข้าใจดีว่ามันทรมานคนไทยไกลบ้านไม่ว่าจะเป็นสาวประเภท2ผู้หญิงหรือผู้ชายมันทรมานจริงๆค่ะแล้วก็ขอให้เพื่อนๆพี่น้องชาว Socialcam ชาว Facebook ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะสวัสดีค่ะอย่าลืมติดตามกันนะคะติดตามกันต่อค่ะบ๊ายบาย